สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD นะครับ วันนี้คุยก่อนเกมนะครับ ก็กลับมาในโหมดของพรีเมียร์ลีกนะครับ สัปดาห์ที่ 26 นะครับ ทัพเรือใบสีฟ้าของเราครับ จะเปิดเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่ตอนนี้ผลงานค่อนข้างย่ำแย่ครับสำหรับสเปอร์ครับ หลังจากแพ้มา 3 นัดติดต่อกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คโปรแกรมสัปดาห์นี้กันก่อนว่า ซึ่งสัปดาห์นี้ครับก็จะเตะลงเตะกันครบ 10 คู่เลยนะครับ เพราะว่าทางเชลซีนะครับก็กลับมาจากสโมสรโลกแล้วครับ หลังจากที่ไปคว้าแชมป์มาได้นะครับ ส่วนอาร์เซนอลครับสัปดาห์ที่ผ่านมาได้พักไปครับ สัปดาห์นี้ก็จะกลับมาลงเล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละคู่ครับลงเล่นกันในวันไหนบ้างนะครับ สำหรับวันเสาร์ครับจะมีเล่นกันถึง 8 คู่นะครับ ก็แฟนๆก็จะได้ดูกันแบบจุใจเลยนะครับ 19:30 น.ครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเจอทางนิวคาสเซิลนะครับ4ทุ่มครับ 6 คู่ครับบึ้นใหญ่อาร์เซนอลครับเจอทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับแอสตันวิลล่าเจอทางวัตฟอร์ดไบรตันครับเจอเบิร์นลีย์นะครับคริสตัลพาเลซครับเจอเชลซีลิเวอร์พูลครับเจอทางนอริชซิตี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันครับเจอทางเอฟเวอร์ตันนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายของวันเสาร์คือคู่ของเราครับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับ เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ส่วนวันอาทิตย์ครับจะมี 2 คู่ครับ3ทุ่มเป็นทางลีดยูไนเต็ดครับเจอทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสงครามกุหลาบนะครับ5ทุ่มครึ่งครับเป็นทางวูฟแฮมป์ตันเจอทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับนี่ก็คือโปรแกรมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 26 ครับ ครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาครับมีทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับก็มีการให้สัมภาษณ์ครับแล้วมีการพูดถึงทาง คอนเต้อันโตนิโอคอนเต้แล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ ผมขอนำบางประโยคครับมาเล่าสู่กันฟังสักหน่อยครับซึ่งทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับก็พูดถึงทางอันโตนิโอคอนเต้ว่าถ้า เขาครับได้เรียนรู้จาก การดูทีมของคอนเต้เล่นนะครับการเคลื่อนที่และอีกหลายอย่างครับผม respect ทางคอนเต้อย่างมากเลยนะครับมันไม่ง่ายเลยครับสำหรับผู้จัดการทีมคนหนึ่งครับที่จะเข้ามาคุมทีมในช่วงระหว่างฤดูกาลนะครับ แล้วก็ต้องมีเกมให้ลงเล่นในทุก 3 วันครับในฟุตบอลครับเราไม่มีเวลาแต่สโมสรครับได้ให้เวลากับผมดังนั้นผมจึงรู้สึกขอบคุณนะครับก็คือทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับก็พูดถึงทางคอนเต้ครับว่าการที่คอนเต้ครับได้เข้ามาคุม ทีมสเปอร์ครับในช่วง กลางฤดูกาลนะครับที่มาสานงานต่อของทาง นูโน่ เอสปริโต ซันโตครับที่โดน สเปอร์นะครับ ไล่ออกไปเมื่อตอนที่แพ้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็คือทางคอนเต้ครับก็เคยมีประสบการณ์คุมทีมในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วครับในฤดูกาล 2016-2017 นะครับที่ทางคอนเต้มาอยู่กับทางเชลซีนะครับแล้วก็เป็นปีแรกครับที่ทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็มาคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกันครับทั้งคู่ก็มีโอกาสเดบิวต์ได้ลงเจอกันแล้วก็คอนเต้ครับก็สามารถพาเชลซีนะครับเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรกเลยนะครับตอนนั้นที่มาคุมเชลซีนะครับก็คือทั้งคู่ครับก็เคยเจอกันมาก่อนแล้วนะครับ แล้วเป๊ปเองครับก็ได้พูดถึงสเปอร์ว่าตอนนี้ครับสเปอร์คือมีปัญหานะครับความจริงที่พวกเขาครับแพ้3เกมติดครับพวกเขาครับจะพร้อมสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้ครับการแพ้ถึง4ครั้งนั้นการแพ้ถึง4ครั้งติดต่อกันนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเราจะเจอความยากลำบากเสมอครับกับผู้เล่นที่มีคุณภาพอย่างทาง แฮร์รี่เคนและมูคัตมูล่าครับสำหรับนี่คือเป๊ปได้พูด เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับแต่ก็แปลกครับที่ทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่พูดถึงทางซอนฮึงมินนะครับที่เป็นคนที่ทำประตูยิงใส่ทางซิตี้เราได้ถึง7ลูกครับ14นัดที่เจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสำหรับทางซอนฮึงมินนะครับก็เป๊ปก็ไม่ได้พูดถึงนะครับถือเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะครับ สำหรับซอนฮึงมินนะครับก็เป็นคนที่ทำประตูใส่ซิตี้ได้มากสูงที่สุดในทีมสเปอร์แล้วนะครับ จากการลง 14 นัดครับตั้งแต่ปี 2015 ถึงปี 2021 ครับยิงไป 7 ลูกนะครับสำหรับดาวเตะ ชาวเอเชียอย่างซอนฮึงมินนะครับ ส่วนอันโตนิโอคอนเต้นะครับก็มีการพูดถึงทางซิตี้เหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแน่นอนว่าครับมันจะเป็นเกมที่ยากและโหดที่สุดสำหรับเรานะครับแต่ในเวลาเดียวกันครับเราก็จะพยายามลงสนาม เราจะใช้เกมนี้ครับเพื่อเป็นก้าวย่างในการพัฒนาทีมนะครับ เกมนี้คุณเข้าใจถึงระยะห่างที่คุณมีต่อทีมอื่นอยู่แล้วแต่คุณก็อยากจะลงเล่นโดยปราศจากความกลัวนะครับผมขอย้ำว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องการ ผ่านสถานการณ์นี้ให้ไปให้ได้นะครับ หากว่าเราอยากก้าวหน้าไปอีกขั้นครับและเกมกับซิตี้นั้น เรารู้ดีว่ามันโหดหินขนาดไหนนะครับเรารู้ดีว่าบางทีพวกเขาอาจจะครองบอลได้ถึง 70-75 นาทีแต่เราก็อยากจะลองเปลี่ยนแปลงบางอย่าง โชว์ให้เห็นว่าแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเราสามารถต่อสู้กับพวกเขาได้นะครับนี่คือทางอันโตนิโอคอนเต้นะครับ ก็พูดถึงประมาณว่าถ้าคือพวกเขาก็แม้ว่าการเจอกับซิตี้ครับจะเป็นงานที่ยากลำบากแค่ไหนครับแต่พวกเขาก็อยากจะพิสูจน์อีกครั้งนะครับว่าพวกเขา ถ้าหากว่าพวกเขาต้องการที่จะก้าวผ่านในช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับพวกเขาก็ต้อง พยายามที่จะต่อสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้นะครับสำหรับ สิ่งที่ทางอันโตนิโอคอนเต้ได้พูดนะครับในการสัมภาษณ์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับ สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางสเปอร์นะครับก็เจอกันแล้วครับเมื่อนัดแรกของฤดูกาลนี้นะครับที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมซึ่งวันนั้นครับซิตี้ก็บุกไปแพ้สเปอร์0-1นะครับ คนที่ทำประตูให้กับสเปอร์คือทางซอนฮึงมินนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับเจ้าตีซอนของทางไก่เดือยทองนี่เองนะครับซึ่งเกมแรกครับที่เจอกันก็คือช่วงที่ตอนนั้นครับซิตี้ก็ยังมีปัญหาเรื่อง สภาพทีมครับปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะครับ วันนั้นครับก็ทางซิตี้ครับก็ไม่ได้มีครับทางเควินเดอบรอยฟิลโฟเดนครับเอมริกลาบ็อกหรือจอห์นสโตนครับที่ตอนนั้นสภาพร่างกายครับมีคนบางคนก็มีอาการบาดเจ็บบางคนก็ยังไม่พร้อมที่จะช่วยทีมนะครับ รวมไปถึงทางโรดรีครับตอนนั้นก็คือกำลังไปติดโควิดนะครับตอนนั้นโรดรีติดโควิดอยู่ก็คือไม่ได้ลงช่วยทีมนะครับ ขุมกำลังในวันนั้นครับซิตี้ที่เจอกับทางสเปอร์ครับนัดแรกของฤดูกาลครับประตูเป็นเอเดซอนครับแบ็คขวาเป็นจอกันเซโลแบ็คซ้ายยังใช้เมนดี้อยู่เลยครับวันนั้นเซนเตอร์ครับเป็นทางดีอาร์คู่กับทางนาธานอาเก้ครับแล้วก็มิดฟิลด์เป็นกุนโดกันแฟนาดินโยครับแล้วก็ แจ็คกิลิตนะครับซึ่งได้ลงเดบิวต์เกมแรกเลยครับตอนวันนั้นครับที่เจอสเปอร์ ส่วน3แนวรุกก็เป็นทางริยัตมาเลสราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็เฟอร์รันตอเรสครับที่ตอนนั้นนี่ยังอยู่กับทางซิตี้ครับนี่คือชุดนี้ครับที่ลงเล่นกับสเปอร์นะครับแล้วก็ตัวที่เปลี่ยนลงไปครับที่เป๊ปเปลี่ยนตัวลงไปช่วยแก้เกมก็จะมีทางกาเบรียลเชซุส ซินเชนโก้นะครับแล้วก็เควินเดบรอยครับเควินเดบรอยตอนนั้นเป็นตัวสำรองครับก็คือสภาพของทางร่างกายของทางเควินเดบรอยคือยังไม่ค่อยพร้อมก็เลยเป็นตัวสำรองครับก็ขออภัยที่บอกว่าไม่มีเควินเดบรอยจริงๆก็มีครับได้เป็นตัวสำรองก็คือวันนั้นครับที่ลงเล่นคือแม้ว่าซิตี้ครับจะครองเกมได้เหนือกว่าทางสเปอร์ครับแต่คือ เรามักครับจะเจอกับลูกสวนกลับที่ซิตี้ครับก็คือตอนนั้นก็ยังแก้ยังไงก็แก้ไม่หายเรื่องการโดนโต้กลับเร็วนะครับก็เลยโดนเสียประตูครับจังหวะที่ทางซอนฮึงมินครับรับบอลจากทางลูคัสมูล่านะครับแล้วก็เลี้ยงจี้ทางลูเวนดิอาสซัดด้วยซ้ายครับเข้าไปในเสาแรกนะครับซึ่งเป็นลูกประตูชัยของทางสเปอร์ในเกมแรกที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู stat ของเกมในวันนั้นครับซึ่ง โอกาสยิงครับซิตี้ครับมีโอกาสยิงถึง18ครั้งเลยครับในเกมวันนั้นนะก็ เข้ากรอบแค่4ครั้งครับแล้วก็การครองบอลของซิตี้ 66% ครับเหนือสเปอร์เยอะมากเลยนะครับ ทุกอย่างครับซิตี้ดูเหนือกว่าครับไม่ว่าจะเป็นนะครับลูกเตะมุมซิตี้เตะมุมถึง11ครั้งเลยนะครับแต่ก็คือเราไม่คมครับช่วงนั้นก็คือยังเป็นช่วงที่ ปัญหาเยอะมากครับในช่วงแรกของซิตี้นะครับก็ต้อง จนเป๊ป ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเซนเตอร์แบ็กครับที่ตอนนั้นก็ใช้นาธานอาเก้ซึ่งก็คือยังไม่นิ่งนะครับไม่นิ่งเท่าทุกวันนี้ที่แม้เป็นตัวสำรองก็ยังดูนิ่งกว่าตอนแรกๆครับในช่วงต้นฤดูกาล ส่วน แจ็คกรีลิชครับเกมแรกตอนที่เข้ามาใหม่ครับที่เจอสเปอร์เขาถือว่าแจ็คกรีลิชก็เองก็มีคนที่มี โอกาสครับมีโอกาสเข้าทำมีโอกาสยิงมีโอกาสทองที่ยิงแต่ก็ยังติดเซฟของทางฮูโกโยริสนะครับก็ถือว่าเกมแรกในการเปิดตัวของแจ็คกรีลิชในพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ก็วันนั้นครับซิตี้ไม่คมเองแล้วนะครับสุดท้ายก็แพ้สเปอร์ไป0-1นะครับ ส่วนเกมในบ้านของซิตี้ครับที่เจอกับทางสเปอร์เมื่อปีที่แล้วครับก็คือพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นก่อนก็คือ13 กุมภาพันธ์ปี 2021 นะครับซึ่งเป็นช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล 2020-2021 ครับซึ่งเกมวันนั้นครับซิตี้ก็เอาชนะทางสเปอร์ไป3-0นะครับซึ่งคนที่เล่นเด่นมากเลยคือในช่วงนั้นคือทางยูคายกุนโดกันครับวันนั้นทำ2ประตูครับนาทีที่ 50 และ 66 ครับ ซึ่งเกมนั้นครับเริ่มต้นด้วยทางโรดรีครับเป็นคนสังหารจุดโทษกับซิตี้ขึ้นนำครับในนาทีที่ 23 ซึ่งถ้าหากใครจำกันได้ในช่วงเวลานั้นซิตี้มีปัญหาเรื่อง คนยิงจุดโทษนะครับเพราะว่า คือก่อนนั้นไม่ว่าจะเป็นทางดิยัตมาเรส เควินเดอบรอยหรือว่าทางไลมสติงต่างก็ ยิงจุดโทษครับพลาดมาหมดครับจนมีกระแสข่าวว่าอยากจะให้ทางเอเดซอนเป็นคนยิงเอเดซอน อยากอาสาเป็นคนยิงจุดโทษด้วยซ้ำนะครับแต่สุดท้ายก็เป็นทางโรดรีครับที่มายิงจุดโทษให้ทีมขึ้นนำในเกมนั้นนะครับ รวมถึงทางมีลูกช็อตมหัศจรรย์ของทางอิลคายกุนโดกันครับที่ทางเอเดซอนครับเป็นคนแอสซิสต์ให้นะครับเปิดจากหน้าปากประตูของซิตี้ครับ เปิดโยนยาวให้ทางอิลคายกุนโดกันนะครับ ได้จับบอลพักบอลลงครับล็อกหลบทางเดวิสันซานเชสครับหน้าคว่ำหน้าหงายไปนะครับก่อนที่จะ ยิงเข้าไปนะครับซึ่งเป็นลูกที่สวยงามมากซึ่งเป็นผลงานที่สุดยอดเลยครับในช่วงนั้นทางอิลคายกุนโดกันก็ยิงติดต่อกันมาหลายเกมนะครับในช่วง ต้นปีของปี 2021 นะครับที่เจอกันในครั้งก่อนครับซิตี้ก็ชนะทางสเปอร์3-0ครับในบ้านนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ สำหรับเรื่องของ Head to Head นะครับก็เจอกันในลีกครับในลีกนับตั้งแต่ ในลีกดิวิชั่น 1 เมื่อก่อนรวมถึงในพรีเมียร์ลีกก็ 49 เกมครับที่เจอกันซิตี้ชนะ 16 ครับสเปอร์ชนะ 26 ครับเสมอ 7 ครับซิตี้ยิง 66 สเปอร์ยิง 66 โอ้โหต้องบอกว่าซิตี้เนี่ยชนะ 16 นัดแต่ก็ยิงได้เยอะมากเลยครับยิงถึง 66 ยิงเท่ากับทางสเปอร์ที่ชนะเรา 26 นัดนะครับนี่คือ Head to Head ที่เจอกันทั้งหมดในเกมลีกนะครับส่วน 5 นัดหลังสุดครับที่เจอกันในบ้านของซิตี้ครับซิตี้ก็ไม่แพ้สเปอร์นะครับรวมทุกรายการครับไม่แพ้สเปอร์เลยก็ชนะ 4 เสมอ 1 นะครับซึ่ง จากชนะในพรีเมียร์ลีกครับ3นัดแล้วก็ชนะในแชมเปี้ยนส์ลีกครับ1นัด แล้วก็ เมื่อปีที่แล้วครับที่ เจอกันในคาราบาวครับก็ซิตี้ก็ได้เป็นเจ้าบ้านครับก็คือสนามกลางแต่ เขาจับให้ซิตี้เป็นเจ้าบ้านซิตี้ก็ชนะไป 1-0 ครับในเกมคาราบาวครับนี่ก็คือ นัด5นัดหลังสุดที่เจอกันในบ้านของซิตี้นะครับ มาดูสภาพความพร้อมก่อนลงสนามครับซิตี้ก็ ตอนนี้ครับนักเตะอย่างโคพาเมอร์ครับก็ดาวรุ่งก็ยัง บาดเจ็บครับยังไม่ได้กลับมาซ้อมรวมถึง2สตาร์ครับอย่างทางกาบเรียลเชซุสและแจ็คกิลินครับก็ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาเองก็บอกว่าทั้งสองคนจะกลับมาซ้อมกับทีมในสัปดาห์หน้านะครับนั่นหมายความว่าเกมนี้ครับทั้งคู่ก็จะพลาดลงช่วยทีมนะครับส่วนทางท็อตแนมฮอสเปอร์ครับก็คนที่บาดเจ็บเลยครับที่จะลงเล่นไม่คือทาง ยาเพชรทาแกงก้านะครับ ตัวรับ ดาวรุ่งของสเปอร์ครับตัวนี้เจ็บไปนะครับเราต้องเช็คความฟิตของทางโอลิเวอร์สคิปนะครับส่วนทางเอริกไดเออร์นะก็เห็นภาพลงซ้อมทางสเปอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็น่าจะมีโอกาสได้ลงมาช่วยทีมนะครับ มาดูที่11ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับมาในระบบ 4-3-3 นะครับประตูเป็นเอเดซอนนะครับ แบ็คขวาครับ คายวอลเกอร์ครับจะได้กลับมาเป็นตัวจริงครับหลังจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่เขาติดโทษแบนนะครับแบ็คซ้ายจะโยกไปใช้ทางจอกันเซโร่ครับเซนเตอร์ครับคาดว่าจะใช้ทางลาปอกกับดีอาร์ต3มิดฟิลด์ครับเควินเดบรอยครับโรดรีแล้วก็แบร์นาโดซิลวาครับ3ตัวรุกครับคาราฮิมสเตอร์ลิง ดิยัตมาเลสแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับ ส่วนทางสเปอร์ครับมา ทางอันโตนิโอคอนเต้ครับจะมาในระบบ 3-4-3 ครับผู้รักษาตัวเป็นทางฮุโกโยริสนะครับ3เซนเตอร์เป็นทางโรเมโรนะครับเอริกไดเออร์แล้วก็ เบนเดวิดนะครับ วิงแบ็กขวาเป็นทางเอเมอร์ซอนรอโยครับวิงแบ็กซ้ายเป็น เลกิรอนนะครับ2มิดฟิลด์เป็นทาง ปีแอร์เอมิลฮอยเบียกนะครับคู่กับทาง เบนทาคูนะครับ3ตัวรุกครับใช้ทางลูคัสมูรา ซอนฮึงมินแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับนี่คือ11ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมนะครับ สำหรับในนัดที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับซิตี้ก็เอาชนะทางนอริชซิตี้ครับ4-0นะครับที่บ้านของนอริชส่วนทางสเปอร์ครับนัดล่าสุดพวกเขาก็แพ้ทางวูฟแฮมตันคาบ้านครับ0-2แล้วก็สเปอร์ก็แพ้ในพรีเมียร์ลีกติดต่อกัน3เกมแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็น เรื่องที่เป็นไปได้ยากครับที่ทีมทีมหนึ่งครับทีมระดับสเปอร์จะแพ้4เกมติดต่อกัน แต่เมื่อเขามาเจอซิตี้ก็อะไรที่ว่าแน่นอนก็อาจจะไม่แน่นอนนะครับก็คือทาง เป๊ป กวาร์ดิโอลาอย่างที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเองก็พูดว่าคือมันก็ เป็นไปได้ยากครับที่ทางสเปอร์จะแพ้4เกมติดนะครับแต่ซิตี้เราก็ยังเป็นอยู่ในช่วงอยู่ในโมเมนตัมที่ดีมากครับที่ทีมกำลังไปได้สวยนะครับก็ไม่แพ้ใครมา15เกมติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนทางสเปอร์เองก็พวกเขาก็พยายามที่จะ หาจุดเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะ กลับ comeback เข้าสู่เกมนะครับ เข้าสู่การช่วงชิง top four ครับ ซึ่งคอนเต้ก็มีบทสัมภาษณ์ของคอนเต้ที่พูดถึงว่าตอนนี้สเปอร์มีเปอร์เซ็นต์ในการจะติด top four แค่ 1%ครับตรงนี้ก็เขาก็ถ่อมตัวเองมากเกินไปนะครับสำหรับทางอันโตนิโอคอนเต้นะครับสำหรับเกมในคืนนี้ครับเที่ยงคืนครึ่งครับซิตี้เจอกับสเปอร์ครับก็ฝากแฟนๆทุกคนครับเอาใจช่วยทีมซิตี้ของเราครับคว้าชัยแล้วก็โกยแต้มหนีทางลิเวอร์พูลและเชลซีกันต่อไปนะครับโอเคครับทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผม DEER ETIHAD นะครับสวัสดีครับ